เริ่มแล้วครับผมรูท ถึงสวนลุมเจอพี่นัทแล้วครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปต่อ ไปหากอเซม
ครับ
รามสถานีรามคำแหง
โอเค
แอร์พอร์ตลิงก์รามคำแหง
ครับ
โอเค ไป
เจอครับ
go
2 โลไปพักได้ไหมพี่
โอเคได้
เดี๋ยวผมอาจจะปรับเปลี่ยนเส้นทางนิดนึงนะ
ได้
ขอเร็วหน่อย
ขอให้เร็วหน่อย
กลัวจะไม่ทัน
ไปเจอแล้วเจอกอเต็มแล้ว ไป จุดนัดหมายแอร์พอร์ตลิงก์ บ้านทับช้าง ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี แอร์พอร์ตลิงก์ แอร์พอร์ตลิงก์หัวหมาก เปลี่ยนแผนนิดหน่อย เพื่อให้ทันเวลานัดหมายตอนเที่ยงคืน1 นาที
ชอบเหรียญเหรอ
ต้องใช้เหรียญไหมอ๋อใช่ไหม
ได้ก็ได้
15 บาทนะ โอเคเดี๋ยวไปให้
เดี๋ยวไปให้ด้วยนะก็ได้
ไป
กรุณาสวมแมส
สวัสดีครับ
10 โล แต่ถ้าสมมุติว่าวันไหนถ้าแต่ว่า tempo ถ้าระยะเพิ่มไปอีกแล้วก็จะไปด้านหน้านู้น 7
หัวหมาก Station. Please mind
รู้ถึงที่เขาขับ
บ้านทับช้าง Station.
อ๋อเบน ไปรูทไหนครับเนี่ย
ฮะ
ไปรูทไหน
รุ่นไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ทางเดียวกัน
พี่เปียก็มาขบวนเดียวกันปะ
วิ่งแค่หัวหมากแล้วขึ้นมาเพราะเวลาไม่ทัน
ก็เจอเพื่อนร่วมทางเรื่อยๆนะครับ ถึงแล้วจุดนัดหมายสวัสดีครับพี่หมอ จุดนัดหมาย สวัสดีครับพี่หมอทุกคน ตื่นกันหมดตื่นกันหมด ดีครับ
พี่ไอวี่ท่านี้ได้ฟูแล้วนะครับจะได้ฟูแล้ว
วิ่งมาจากบ้านเหรอไอวี่
41 41
บอกไว้ก่อน บอกอย่าแรงมากใช่ไหมครับ
อย่าแรงมาก
เดี๋ยวตามไม่ทัน
เอาไว้แค่นี้ก่อนบล็อกไว้ก่อน
จะวิ่ง100ใช่ไหม
ห้าทุ่ม54
จิมมีแต่ว่า
เดี๋ยวช่วงนี้มาสัมภาษณ์ ทีมงานนี่ทำคอนเทนต์ให้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปกด subscribe ให้กับช่องวิ่งสร้างเรื่องผมด้วยนะ ไปจะโดนปิดเพจอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ไม่ได้อัพเลย <laughs> วันนี้บูมแน่หลังๆนี่วิ่งเร็วตลอดไม่ได้ถ่ายรูปใครเลย เดี๋ยวสัมภาษณ์หมอว่าวแนะนำตัวหน่อย
วันนั้นน่ากลัว
เนี่ยผู้หญิงเห็นแค่นี้แล้วดูขาเนี่ย ใหญ่กว่าผมอีก
ใหญ่ตรงไหนวะ
<laughs> ใหญ่กว่าอีกดูดิ ดูนี่ดูดูดู ดูดูดูเนี่ยเอะอะร้อยเอะอะร้อยหมอว่าวแนะนำหน่อยครับชื่ออะไร
ชื่อว่าวค่ะ
ชื่อจริง
สิริวัลค่ะ
อายุ ต้องบอกไหม
อายุไม่ต้องบอกเลยว่า
อายุไหม <laughs> หน้าเด็กหน้าเด็กอายุสักประมาณ10 กว่านะ
ประมาณ35แล้วค่ะ
โอ้นั่นแหละครับ ตอนนี้ทำอาชีพอะไรหมอว่าว
เป็นสัตวแพทย์
เป็นสัตวแพทย์นะครับก็จะเรียกกันสั้นๆว่าหมอว่าวก็ ร้อยกี่ร้อยแล้วเนี่ยกี่ร้อยแล้วตั้งแต่วิ่งมาครับ
13 ครั้งแล้วค่ะ
113เห็นไหมผมบอกแล้ววิ่งมาตั้งแต่ปีกี่ปีแล้วครับ
ถ้าปีนี้ก็น่าจะ3 ปีแล้วค่ะ
เหรอ
เข้าปีที่3
3 ปีเนาะนะครับเนี่ยหมอว่าวเนาะก็ อัลตร้าล่าสุดงานที่ลง ไอตะนาวปะ
ใช่
ตะนาว400 ร้อยเนาะ จบกี่ชั่วโมงครับ
32 ชั่วโมง 2 นาที
ไปเดินเล่นเนาะ
หนี cut off
วันนี้ cut off แต่ทัน cut off เนาะโอ้ทัน
ใช่
cut off นะ30 กว่าชั่วโมงนั่นแหละหมอว่าวครับ สัตวแพทย์ รักษาสัตว์ ก็เรียกว่าหมอ ultra เนาะหมอ ultra แหละ113 ครั้งเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะ
แต่ทำหมันกับตาไก่
สัมภาษณ์ใครต่อดีผมอาจจะเน้นสัมภาษณ์สาวๆ
ผู้ปกครอง
ผู้ปกครอง นี่น้องใหม่น้อง ชื่ออะไรนะครับผม
ไปค่ะ
ฝ้ายเนาะน้องฝ้ายนะครับ นึกไงมาไงถึงมารูทนี้ครับเนี่ย
ใกล้บ้านค่ะก็เลยลองมาดูไม่รู้จักใคร <laughs> ไม่เคยมา
ใกล้บ้านเนาะโอเค ไม่เคยเลยเนาะ
ค่ะ
เห็นไหม ครั้งแรก และระยะนี้ครั้งแรกไหมครับ50 โล
คิดว่าจะวิ่งไปแค่ถึงสวนลุมอ่ะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำงานก็เลยคิดว่า
อ๋อ ก็คือมาร่วมจอยแค่ระยะถึงสวนลุมเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคแต่ระยะ ultra นี่เคยมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยค่ะ เคยมากสุดก็แค่ trail ที่35
มากสุด full อ๋อ trail 35และถนนนะครับ
ถนนก็แค่ half ก็ไป trail เลย
อ๋อ half แล้วไป trail เลย
<laughs> ใช่
โอ้น้องฝ้ายเนาะอยู่แถวแถวสวนลุม
อยู่แอร์พอร์ตลิงก์รามค่ะ
อ๋อแอร์พอร์ตลิงก์รามแต่ว่ากะว่าจะถึงสวนลุมเนาะ
ใช่ ก็ถ้าไม่ถึงก็จะเลี้ยวเข้าบ้านตรง
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
เฮ้ยมันถึงแล้วเหรอ
โอ้ถึงนานแล้ว
ทำไม
รอพี่รอเฮียคนเดียวเลย
อะไรสดอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้สดอัดคลิปนี่เฮียศักดิ์ขาประจำเดี๋ยวดูเสื้อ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 
อ่ะ ว่าบอกเฮีย
เน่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 ขวัญใจ
อาจารย์หนู
ขวัญใจอาจารย์อู๋ครับ
อาจารย์หนูหลับอยู่
อาจารย์อู๋หลับอยู่เนาะเออนะเดี๋ยวมีโอกาสไปวิ่งกับอาจารย์สุดท้ายแล้วสัมภาษณ์เจ้าของ route สวัสดีครับผมพี่เบียร์นี่เจ้าของ route ชื่อ route ว่าอะไรอาผี
วิ่งล่าท้าผีครับ
เวลาท้าผีก็จะไปตามจุดน่ากลัวน่ากลัวเนาะ
จริงๆมันก็ไม่มีอะไรมันไม่ได้มีผีมีเผย
เออไม่มีหรอกแต่ว่าบรรยากาศมันได้
มันก็แค่ บรรยากาศมันได้เฉย
ก็ดูวันเนี้ยผีกลัวดูเหอะดูดิเนี่ย เยอะตั้งโอ้เนี่ยเกือบ50 คนเนี่ย ผีก็เตลิดหมดแล้ววันเนี้ยนะ และเป็นไงมาไงครับ นานไหม route นี้กว่าจะคิดมาออกมาได้
ๆ คิดได้จริงๆผมวิ่งกลางคืนอยู่แล้วไง
เนาะเป็น route
ช่วงนี้ผมวิ่งประมาณตี 3ตี 4แล้วมันจะผ่านจุดที่มันมืดๆหรือว่าแบบเปลี่ยวๆอะไรเงี้ยเราวิ่งคนเดียวเราวิ่งกับเพื่อนแล้วก็เฮ้ยอันนี้มันเจ๋งว่ะนี่แบบอันนี้แบบ
อ่า unseen ดีเนาะ
ขนลุกดีว่ะอะไรเงี้ยเราวิ่งผ่านประจำไง
เออ
ก็ลองวันเตือนอาทิตย์ที่แล้วมั้งพี่ยัดบอกเอ้างั้นทำรูทผีเลยไหมมาเบื่อๆแล้วก็ลองวิ่งมาจุด
อ่า เออ mark จุดเอา
ทำสั้นๆแค่สัก15 โล16 โลเงี้ยเมื่อมันออกมามันก็เจ๋งดีว่ะ
เออ
ก็เลย เอาวะลองทำ 50 โลดู
เอาเลยลอง
<laughs> ไอวี่บอกผมว่าอยากวิ่ง
ใช่ อยาก
พอดีวันนี้ผมว่างพอดีไง
อ่าใช่
ก็เลย วิ่งวิ่งเลยทั้งคืน50 โล
ใช่ เพราะว่าอยากก่อนเข้าไอเดือนถือศีลอดของมุสลิมก็เลยอยากขอจัดก่อน
ครับ
วันนี้เลยจัด100เลยจะใจได้100เลยตอนนี้12แล้ว
ถึงแน่นอนถึงแน่นอน
ก็นั่นแหละครับ สัมภาษณ์เล่นๆ ก่อนที่จะเริ่มสตาร์ทกันเที่ยง15ไอ้เที่ยงคืน15
เราจะวิ่งจากที่ร้านทับช้างเนี่ยไปที่สวนลุมก่อนระยะประมาณ 28 โลครับ ช่วง 28 โลแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่ เส้นทางจะมืดสลับสว่างมืดสลับสว่างไปเรื่อยๆเราจะแวะพวกจุดที่แบบเป็นจุดที่แบบเอาไว้ถ่ายรูปแบบเฮี้ยนๆหลอนๆเย็นๆหนาวๆเงี้ยขนลุก
เย็นเฮียนหลอน
แต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรมากครับมันก็แค่นะครับเพราะว่า
ไม่เคยเจอ
ยังผมไม่เจอครับผมไม่เจอแต่ว่า
ๆใครพกพระมาบ้าง
คนที่มีเซนส์อาจจะเจอวันนี้ใครเจอบอกผมด้วย
เออ ใครมีสัมผัสที่6นี่ไงหลวงพ่อมาเอง
สัมผัสได้ทุกอย่างเลย
แล้วแต่จะให้สัมผัส เริ่มแล้วครับผมรูท ล่าท้าผี ลืมนับจำนวนคนเลยว่ามีกี่คน เดี๋ยว เบอร์มีเกินขึ้นมาจะได้รู้ <laughs> กันแล้วครับ เข้าป่ากันแล้วครับ ป่าไทร
ขายาวก็ได้เปรียบ
น้องฝ้ายลงได้ไหม
สั้นเลยเนี่ย
ไม่ไปค่ะ
ฮะ ไม่ไปจะกลับแล้วเหรอ
ไม่ใช่ มันต้องออกมาทางนี้ป่ะ
อ๋อนี่คือเขาเข้าไปทำอะไร โอ้เข้าไปถ่ายรูป บ้านร้างนี้ เป็นบ้านร้างที่มีคนบอกว่า ไม่มีใครเข้ามาอยู่ได้ หลายต่อหลายครั้งที่มีคนมาขอซื้อ แต่ก็ไม่สามารถที่จะซื้อหลังนี้ได้ มันมีอาถรรพ์อยู่หลายอย่าง แล้วก็มีเหล่า ผู้กล้าท้าผี ได้มาพิชิตบ้านหลังนี้ นี่คือจุดเช็คอินจุดที่หนึ่ง บ้านร้าง เลยว่า นี่ครับเจอแล้วครับหนึ่งตัว นี่ เหมือนมากเลยนะ
อ๋อเมื่อวานนี้ผมไปนั่งตรงนู้นนี่หว่า
อ่ะลุยต่อ ไม่ได้มาลบหลู่แต่อย่างใดนะครับ แห่งกรุงเทพ นี่คือเหล่าผู้กล้า เหล่าผู้กล้า ล่าท้าผี ตอนนี้ เราได้มาอยู่ที่ตึกร้าง ตึกนี้ก็มีประวัติเช่นเคย คาดว่า น่าจะ ล้มละลายจากเศรษฐกิจ ต้มยำกั้ง เหมือนเดิมครับ เหล่าผู้ท้าผี ถ่ายรูปกันมืดตื้อเลยทีเดียว นี่ฮะ นี่คือเหล่าผู้ท้าผี ตึกร้างนี้มีประวัติอันยาวนาน
คุณไปก่อนเลยเนี่ย
search หาได้ที่ Google คาดว่า เฮ้ย ตกใจหมด ฮัลโหล ครับ ตรงนี้นะครับ โอ้โหหลอน
ผมเจ็บแก้ว่าง
ไม่เป็นไร
ได้ครับ
โอ้โห ดูนะครับ ดูนะครับ
ปิดไฟไหมพี่ไฟพี่
ต้องเชื่อมให้ถึง โอเคอยู่ปั๊มเชล นึกว่าหลงซะแล้ว
โอ้ยนู่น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 มา
เฮ้ย
นู่นนู่นเดินอยู่นู่น พี่เดินอยู่นู่นกัน
เขาบอกอยู่ปั๊มเชล
อ๋อเคอยู่พร้อมเชียร์ครับ
เย้ ในสุดเราก็มาเจอเพื่อนๆแล้ว จุด CP ที่2เซเว่น16 กิโลนะครับ CP ที่2โอเคนะทุกคนโอเค ทุกคนโอเคอยู่ เป๋ๆอยู่คนเดียว โอเคครับ นี่อยู่ที่ ต้นไทรแห่งหนึ่ง ริมทางรถไฟสน.มักกะสัน หลัง RCA ก็เอาต้นโพนะไม่ใช่ต้นไทร ก็คาดว่าน่าจะมีเรื่องราว ดูจากชุดที่มาแขวนแล้ว น่าจะเรื่องราวเยอะเลยทีเดียวนะ มืดตื้อเลยนะ ก็ไม่รู้ อันนี้ยังวันนี้ไม่มีอะไรทางด้าน ไสยศาสตร์โหราศาสตร์ แล้วก็กายศาสตร์ <laughs> ก็คือหยุดเดินแล้วถ่ายรูปเฉยๆ
กายศาสตร์
ครับ
ตี 3:43 ครับ
ตี 3:43
อีกชั่วโมง
ถึงว่าอัดกันจัดกระจายเลย โอเค ไม่มีแต่ถ่ายรูป เฮ้เฮียกลับมาทันแล้ว โอเค ไปต่อ อันนี้อยู่ในช่วงของการเดินนะครับ อีกไกลแค่ไหนจนกว่าจะได้ใกล้ ที่บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าจะถึงสวนลุม เสียที ถึงแล้วสวนลุมพินี สวนลุมพินี ถึงแล้ว โอ้ รถมา สนับสนุนโดยช่วงนี้ครับหมูทอดเจ๊จงนะครับหมูดีหมูดีหมูเด้งหมู แน่นต้องหมูทอดเจ๊จงนะครับสนับสนุนไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะ นี่ก็เป็นช่วงของการพัก CP ที่ 5 ประมาณนั้นนะครับที่ตึกฟรีไฟแยกคลองเตย กับรูทล่าท้าผี 50K ก็จะมีพี่ๆน้องๆนักวิ่งที่มาเจอที่สวนลุมด้วยนะครับชุดหนึ่งแล้วก็มีพี่ๆที่วิ่งตั้งแต่ทับช้างก็บางส่วนก็กลับไปแล้วนะโอเค นี่ใครทำน้ำหกนี่รอพอบอกให้มาเช็ดเลยนะ นี่ ใครทำน้ำหก นะ <laughs> โอเคไปครับลุยต่อครับอีก22โลกับ ทับช้าง จริงจริงที่ฉัน ก็มองว่าเรา ไร้ใจ เช้าแล้วครับ เช้าแล้วกับวันใหม่ ของ cityrun route วิ่งล่าท้าผี ของทางด้านพี่เบียร์ ก็ เต็มเท่าไหร่นะเต็ม
ตอนนี้ของผม 34.15
ทีมระยะอยู่ที่34นะครับ
ซ้อมอัลต้า
ส่วนสำหรับผม
โสธรบ้างอะไรบ้าง
75กิโล ก็ยังเกาะกลุ่มเกาะทีมอยู่นะครับยังไม่หลุด โอเคไหวจบร้อยแน่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ วัดแม่นาคนะครับ วัดแม่นาคพระโขนง อีกนิดเดียว อะไรยัดยัดนะ อะไรยัดยัดนะเฮีย เนี่ย อะไรนะเขาเรียกอะไรยัดยัดนะ
อะไรยัดยัดไม่รู้จัก
ไม่รู้ว่าที่
ไม่ได้อยู่ในนั้น
สวยเขาบอกว่าสวยก็เลยแวะมา
อาปิโต้
ฮะ
อาปิโต้
อาปิโต้เหรอ
เป็นเฟอร์นิเจอร์
อ๋อนั่นคือเฟอร์นิเจอร์
ตู้เฟอร์นิเจอร์ระดับหนึ่งของญี่ปุ่น
ก็ สวยครับ บรรยากาศดีแดดไม่มี ตอนนี้ 6:13
ตอนแรกมันยังไม่สร้างทางขึ้นนะ
แสงกำลังสวยเลย นี่ครับ สวย
โอ้มีสาวมาอีก สรุปได้ทั้งสาวทั้งชาย เลิกถ่าย
มีไก่ด้วย นะครับออกอีกทางหนึ่ง โอ้ย สวยแสงกำลังสวยเลย ลมด้วย ไปต่อ วัดมหาบุตร เราจะไป แวะไหว้ ย่านาคกันนะครับ เราก็อาศัยช่วงนี้ในการที่เดินพัก ครับ กลับมาพบอีกครั้งหนึ่ง อีกนิดเดียว ไม่ถึงกิโลแล้วครับจะถึง สถานี บ้านทับช้างครับที่เราเริ่มกัน เมื่อคืนนี้ สภาพวันนี้แบบ <sighs> เบิดคำสีว่าว ตอนนี้91กิโล91กิโล ก็จบ ที่นี่ก็ประมาณ92เศษๆแล้ว ต้องขอหยุดนาฬิกาไว้ก่อน เพื่อจะไปต่อให้ครบ100ที่สวนรถไฟนะครับ เพราะที่นี่ไม่ไหวมันร้อน มันร้อนมากครับ อีกแค่8กิโลก็จริงเหอะ แต่มันร้อนมาก ข้างหลังก็มีเฮียศักดิ์ แล้วก็มีอีก2คนที่ตามมาครับคือไม่วิ่งแล้วไม่ไหว ด้านหน้าก็มีพี่อเล็ก กับกอเซม นะ โอเคเดี๋ยวเราไปสรุปผลกัน